สวัสดีเด้อพี่น้อง มื้อนี้นะครับ บรรยากาศยามมื้อเช้าเนาะ ทำงานกันครับ <laughs> ตัดหญ้าสวนยางนาเนาะพี่น้องเนาะ พอดีสว่างมาแล้วพอดีนะครับเนาะ ออกมาเฮ็ดงานก่อนพี่น้องมื้อนี้ บรรยากาศก็สดชื่นนะครับยามมื้อเช้าเนาะ <laughs> ก่อนแดดสิออกนะครับ เฮ็ดซะก่อนเนาะพี่น้อง เพราะว่ามันสวยมาแล้วแดดก็ฮ้อนเนาะ บรรยากาศนะพี่น้องเด้อ นะ เป็นตาสะออนเด้อครับพี่น้อง หมอกก็ลงพี่น้อง ฝนก็บ่ค่อยอันนี้ปานใดดอก ฝนก็ได้ <laughs> เพราะว่าบ่ฮู้เป็นจั่งใด ผมว่าปีนี้ฝนสิดีก็บ่ทันได้ตกแฮงอยู่ครับ บ้านผมนะ บางที่ บางพื้นที่นะครับเนาะ ขุดดินนี่ยังบ่ทันได้เข้าจำเสียมเลยพี่น้องเนาะ ยังแข็งอยู่เนาะครับ บรรยากาศรอบๆ นะครับเนาะพี่น้อง <laughs> สวนกับบ้านผมนะครับเนาะ หรือว่าเถียงนา หรือว่าบ้านน้อยๆ ผมนี่นะครับ นี่ อยู่ติดกันนั่น อยู่ในที่นี่แหละนะครับพี่น้อง ฟืนไฟหยังก็มีเรียบร้อยแล้วครับ ยามมื้อแลงมาผมก็ออกมานอนอยู่นี่แหละ <laughs> มาซ้อมดนตรีนะครับเนาะ มาเล่นร้องเพลงเฮ็ดคลิปอยู่นี่นะครับเนาะ แต่ละมื้อนะครับเนาะ ยามมื้อเช้ามื้อแลงถ่ายภาพนะครับเนาะ เอาบรรยากาศมาฝากเพื่อนๆ นะครับเนาะ สวนยางนาก็มันก็แล้งพี่น้อง มันก็บ่ค่อยงามดอก นี่นะครับ เครื่องบ่ทันได้ลองอยู่ <laughs> เดี๋ยวเทสเบิ่งเครื่องกันนะ ลองเบิ่งเครื่องกันพี่น้อง บรรยากาศนะครับ สวยๆ นะครับเนาะ ก่อนเฮาสิเข้าเมือบ้าน เฮาก็เฮ็ดเวียกซะก่อนนะพี่น้อง ไปเบิ่งน้ำเบิ่งใน เพราะว่าสวยมาเฮาก็เฮ็ดบ่ได้ เพราะว่ามันแดดมันฮ้อน <laughs> ใช้ได้ ใช้ได้ครับ ใช้ได้นะพี่น้อง บรรยากาศรอบๆ นะครับเนาะ ข้างบนมันจะเป็นสวนยางนา สวนป่ายาง อันยางพารานะพี่น้อง ที่มองพี่น้องเห็นอยู่ <laughs> ที่เห็นหลักไฟนี่คือถนนนะครับเนาะ ถนนที่ลงมาเป็นถนนสาธารณะนะ แบบที่ผมจะติดถนนทุกแปลงนะครับเนาะ <laughs> ทั้งเบิดมีที่อยู่สามแปลงครับตอนนี้เนาะ นี่นะครับ ประมาณนี้นะครับ ขอบคุณนะครับเพื่อนๆ